รีวิวพวงกุญแจโฮเนต ตัวงานมีสามสีให้เลือก สีดำ สีทอง และสีเงิน อุปกรณ์ที่ได้รับภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการจุดไฟกันนะครับ ผมจะใช้น้ำมันรอนสันนะครับ เทใส่ไปประมาณ ห้าหก หยดนะครับ จุ่มลงไป แล้วสไลด์ด้านข้างนะทุกคนหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม อืมสี่ครั้งนะครับ พอดีผมใช้ไอใช้มันไปทดสอบหลายรอบแล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้มีวิธีเปลี่ยนอยู่นะครับ ในในรูปภาพ หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนเองก็สามารถ ใครต้องการเปลี่ยนก็สามารถดึงตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับ ดึงหัวมันออกมาปุ๊บมันจะมีเชือกนะครับ เราก็ใช้เชือกตรงนี้เปลี่ยนแทน นะฮะลองดูวิธีนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ inbox เข้ามาหาผมได้นะครับ สวัสดีครับ